สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้วันพุธวันที่ 5 พี่น้องครับ ครับ 5 มิถุนา มาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ครับ ช่างเข้ามานะครับ เททับหลังพี่น้องมื้อนี้นะครับ เข้ามาเข้าแบบนะครับมื้อนี้ เมื่อวานเพิ่นก็มาก่อไว้นะครับ ก่อไว้จนปูนแห้งนะครับ มื้อนี้ก็มาเข้าแบบ มาเททับหลังต่อครับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ การทำงานไกลๆ นี่ครับ มื้อนี้ก็แดดแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้นะครับ ท้องฟ้าเปิดมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง การทำงานครับ ยามเช้าๆ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็รถไกลไปไกลมาหลายครับ ช่วงนี้ ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้อง นี่ครับ หว่านข้าว นะครับ อันนี้เททับหลังก็สิได้เสริมเหล็กนี่ครับ เข้าไปอีกเพื่อความแข็งแรงนะครับของรั้วนะครับ อันนี้ก็สิเป็นนะครับ กำแพงที่เพิ่นก่อปิดไว้พี่น้อง ที่ไว้จะเขียนป้ายนี่ครับ ไว้จะติดนี่ครับ ติดชื่อบ้านพี่น้อง ชื่อเจ้าของบ้าน ชื่อบ้านเลขที่นี่แหละครับ พี่น้องว่าสิเขียนว่าหยังครับ ในบ้านหลังน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพราะว่าก็ FC ก็แสดงความคิดเห็นมาหลายครับ หลายหลายชื่อแฮงพี่น้องนะครับ จักสิเอาชื่อใดครับ หลายชื่อนี่ครับ มันใหญ่ๆ เลยพี่น้องนะครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามพี่น้อง นะครับ อันนี้สิเป็นเหล็ก นี่ เหล็กไว้ถ้าเทนะครับ ทับหลังนะครับ แต่ละเสาก็สิห่างกันประมาณ2 เมตร 50 นะครับ เสารั้ว ทางออกทางเข้านะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหล็ก ช่างเพิ่นก็จะมาไว้เป็นจุดนี่ครับ ไว้ถ้าเจาะใส่เสานะครับ แข็งแรง แน่นหนาถาวรพี่น้องนะครับ ส่วนข้างหลังบ้านครับ เพิ่นก็สิขุดหลุมดึงสเตย์นี่ครับ สเตย์เสารั้วนะครับ มื้อนี้ช่างเข้ามานี่ครับ เจ็ดคน ถือว่าเข้ามาหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่างานเฮาก็คืบหน้าเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงแรกๆ เข้ามาหลายเพราะนี่ครับ เข้ามามัดเหล็กนี่ครับ กำแพงแค่เดือนนี่ครับ เกือบถึงเดือนแล้วพี่น้องครับ ถือว่ารวดเร็วนะครับ เร็วแฮงครับพี่น้อง งานเฮามีความคืบหน้าไปครับ หลายเติบ เห็น FC ถามเข้ามาครับว่าสิเป็นประตูรั้วรีโมทหรือสิประตูนี่ครับ ประตูแบบเปิดปิดเปิดเองครับ ก็รอเบิ่งพุ้นละนี่ครับ รอเบิ่งตอนแล้วพุ้นละพี่น้องนะครับ ตอนเอารั้วมาใส่นะครับ ว่าสิปิดเปิดเองหรือสิกดรีโมทนะครับ ก็ถ้าเบิ่งนะครับ คันรีโมทก็สิมีข้อดีข้อเสียนี่ครับ แตกต่างกันไป คันเปิดเองก็นะครับ สิมีข้อดีนะครับ ข้อเสียพี่น้อง แตกต่างมุมมองกันไปครับ เนี่ย ปิดเปิดเองก็บ่ทนมาเปิดนี่ครับ เลยขี้คร้านย่างมาเปิดนะครับพี่น้อง คันรีโมทก็สิใช้กดเอานะครับ ตอนไฟดับเราก็สิปิดเปิดยากแหน่จักหน่อยนี่ครับ ก็สิได้ไขนะครับ ไขประตูครับ สิมีข้อดีข้อเสียล่ะพี่น้องนะครับ แต่ละส่วน บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ส่วนมากสิไฟสิบ่พอนี่ครับ เพราะว่ามันอยู่นี่ครับ สายมันอยู่นี่ครับ ท้ายๆ บ้านพี่น้อง มันอยู่ปลายสายนะครับ ส่วนมากไฟมันสิบ่ค่อยแฮงนี่ครับพี่น้อง มันก็อยู่ปลายๆ สาย นี่แหละครับ ความคืบหน้าล่าสุด การทำงานของช่างนี่ครับ เพิ่นก็มาจับระดับน้ำเพื่อที่เททับหลังนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับ ให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาพี่น้องนะครับ นี่ครับ ความคืบหน้า เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ นะครับ ผมก็สิลาไปก่อน มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานให้ FC ได้เบิ่งนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม